ฮิปโปเตมัสเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและยืนสี่ขา พวกมันมีตัวขนาดที่หยาดใหญ่ พวกมันไม่สามารถยืนสองขาได้ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยหน้าคุ้นๆนั่นเนี่ยเฮ้ย ใครเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนี่มันหมูเด้งไม่ใช่เหรอมันมาไงวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะมันอยู่อย่างนี้ไงวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว เอ้ย มันมาได้ไง เฮ้ย ปกติแล้วมันต้องอยู่ในสวนสัตว์ไม่ใช่เหรอ แล้วมันยืนสองขาด้วย มัน หมูเด้ง เฮ้ย เขาเรียกว่าหมูเด้งแต่ตัวเห็นมันเป็นฮิปโปโปเตมัส โอ้ย ติดหู บาบอ เอ้ย หน้าก็แบบ อย่ามาจับอย่ามาแตะนะไหน เฮ้ย อย่าเข้ามา ไม่เข้าอยู่แล้วแต่โอ้ยโอ้ยเอาโอ้ยฝนตกอีกแล้ว คืนนี้เฮ้ย อย่าเข้ามาเฮ้ย อย่าเข้ามานะ ไม่เข้าอยู่แล้วเว้ยหมูเด้ง อย่าเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยหมูเด้ง อย่าผมอย่าผมเอ้ย อย่าเข้ามานะ ไม่เข้าอยู่แล้ว หมูเด้ง โอ้โหตัวแม่ง เฮ้ย มองหน้าไม่สมิโอ้โหโอ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้หมูเด้งอย่า ไอ้หมูเด้งฉันไม่อยากเข้าใกล้แกแล้วหรือว่าเราต้องส่งกลับสวนสัตว์วะทำไงดีทีนี้ เอ้ยเดี๋ยวอะไรในตัว ว้าว ไม่เจอกันนานเลยเจ้าลักกี้บ็อกไม่เจอกันนานเนี่ย เอ้ยโอ้ยอย่างงี้ต้องมาเปิดกล่องสุ่มลักกี้บ็อกกับหมูเด้งเหรอเอ้ยหมูเด้งกินสองขาอย่างงี้ต้องส่งกลับแล้วล่ะไหนเอ้ยลักกี้บ็อกให้อะไรบ้าง โอ้ว้าวว้าว รู้สึกเหมือน ย้อนไปอดีตเมื่อ5 ปีแล้วเลย ยังไงไม่รู้แต่คิดถึงไอ้หนิงวะไอ้หนิงหายไปไหนวะอ๋อติดริมหันอะไรอยู่ฮึบโอ้โอ้ตัวอะไรวะเมื่อกี้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยขี่ฉันสิไปเลย I tell you may well ฮาเคียซึมขี่ไม่ได้จริงนี่หมูเก้นี่โอ้โยนเลยแล้วมันจะมีอะไรโชคดีบ้างนะโอ้โห ดาบทองดาบทอง นี่ดาบไชนี่ซอสมันก็คือดาบทอง มันส่องประกายยังไงเอาล่ะในเมื่อแกไม่สามารถขี่ได้ฉันจะเอาแกเป็นอาหารนี่แน่มันไส้ ทิ้งเลยทิ้งเลยต่อไปมาที่ขุดมันก็ดีฮึบโอ้โห อุปกรณ์ ระเบิดน่าจะดีแต่ว่าไม่อยากใช้อะไรฮึบโอ้โห โอ้โหโอ้โห ไอ้นี่ก็หมูเด้งอ่ะเฮ้ย ก็มันเด็กจิ๋ว อย่าเข้ามาเด็กจิ๋วอย่าเข้ามาด้วย เอ้ย มีอะไรดีบ้างเนี่ยอันนี้กรง spawn เอามาทำอะไรอะฮะกรง spawn spider จะเอามาทำไมมันนี่เนี่ยทำไมโยนโอ้โหก็ตามไม่เลิกเลยอีตัวเล็กเอ้ย อะไรโอลาปิด ขอบคุณนะแต่มันก็ขุดไม่ได้โถ่เฮ้ยนี่มึงเนี่ยฮะโอ้โหไอ้นี่ ทำไมมันชอบ <laughs> spawn เลยน่ากลัวคนเลยฮึบโอ้โหไก่โอ้ไก่อีโอ้ยโอ้ย หยุดหยุดหยุดสักทีโอ้ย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 โดนเดือจออยู่โอ้ยเช็ดโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้ภาพลวงตาใช่ไหม ภาพลวงตาใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โหอันนี้ไม่น่าใช่อะโอ้โหจะสู้ไง มาได้ มาได้ตีมันเลย ขอร้องละดีๆหน่อยโอ้โหที่ขุดเพชรแต่ไม่มีเหล็ก จะบ้าได้โปรดขอดีดีไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ชอบโอ้โห มีอะไรดีบ้างเนี่ย โอ้กระจก ไม่มี <laughs> มีอะไรดีบ้างเนี่ยฮะอะไรอะน้ำยารีเจนแต่ว่ามัน ปวดหัวโยนทิ้งเลยหมั่นไส้มันไม่ช่วยหรอก unlucky squid โอ้โหขอบคุณมากนายก็โชคลาภเหมือนฉันสินะเจ้าปลาหมึก ไม่ อะไรนะฮะ เอ้ย ได้หมึกสะท้อนนะหมึกกรุบหมึกกรุบ unlucky บ๊อบ ละบ๊อบนายโชคลาภสินะบ๊อบ เฮ้ยบ๊อบบ๊อบโอ้ยเชี่ยเจ็บ <laughs> บ๊อบนายตีเจ็บมากเลยจะไม่อยากตู้นายแล้ว เว้ยนี่มัน อะไรอะจำได้อ๋อโว้โว้จุ๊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 ปุ๊บ มีของสุดโหดไหม มีของสุดโหดข้างในสุดยอดโอเคนี่กินก่อน งำ แล้วบ๊อบฉันไม่กลัวนายแล้วบ๊อบ ฉันไม่กลัวนายแล้วบ๊อบนี่สวยงามเอาไหนของสิงับงับชุดกองชุดเกาะดาบโอ้ยดาบโคตรโกงอย่างนี้ก็สุดโหดเลยดิอย่างเงี้ยต่อไป เอ๊บ โอ้โหมีแต่ไม้ ทำไมอ่ะมันไม่ช่วยแบบว่า โอ้ยมันการสุกกระช้าเหรอขอของมาเบิ่มเบิ่มมาหน่อยสลามขอบคุณนะ <laughs> ไม่ช่วยเลยโอ้แต่ว่าต้องมีเพชรเอาใช่เรามีเพชรนี่หว่าเราขอ ขุดไม้ก่อน <laughs> ทำไมชีวิตมันรันทดจังวะการที่จะสู้หมูเด้งมันต้องสุ่มอะไรแบบ อันนี้เรียกว่าโชคดีเลยอันนี้ว่ารันทดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาที่ขุดไปทำที่ขุดเหล็ก ครับโอเคทีนี้น่าจะสบายขึ้นเยอะไป let's go ไปขุดเพชรก่อนเพื่อทำสุ่มความโชคดีให้กับเรามากขึ้นมากขึ้นแต่ก่อนสุ่มดีขึ้นเราขอลองนี่ถ้าเราฮึบอึ๊บ โอ้ไม่มีเลยเฮ้ยไม่มีน้ำยาอะไรอ่ะน้ำยา ultimate เอ้ยสุดยอดทีนี้ เราจะเอาเพชรทำไมดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่าทีนึงน่าจะเอาไปทำชุดเกราะนะเนี่ยเพราะตอนนี้เราชุดเกราะเราไม่มีเลย หมูเด้งก็ยิ่งโหดด้วยโอเคนี้สุ่มความโชคดีได้อึ๊บ ไหนสุ่มหน่อยสิ20โอ้โห มันน้อยมากนะโอ้ยหมันเอ้ยแล้วก็มีองครักษ์แล้วทีนี้พวกอะไรก็ไม่กลัวก็มาเถอะแต่ว่ากลัวระเบิดตายมากกว่าฮึบยึบน้ำยา ultimate อีกแล้วโอเคเก็บไว้ เฮ้ย cannon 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 cannonball ว้าวไปเลยชุบชุบโอ้ ว้าวสุดยอด อันนี้เอาไว้ใส่หมูเด้งไม่ไอหมาน้อย เอ้ยมานี่มานี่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 ไม่ มานี่เร็ว เอาเร็ว ไม่โอ้โห โอ้ย ใครจะพาพวกนายมาเจอเนี่ยฮะแต่อย่างอะไร สูงแม่งเลยอึ๊บแอปเปิลทองสวยฮ่าฮ่า อันนี้ยาอีกแล้วอ่ะมีอะไรดีบ้างไหมอีกไหมอ่ะโอ้ยโอ้ยอันนี้ไม่ดีอะ ไม่ดีโอ้โหดาบมึงสุดโหด ดาบมันแรงมากเลยอ่ะต่อไป น้ำยาเขียวๆเลยนะน้ำยา hunger ครับติดฮิวเหรออ้าวทำไมอ่ะอันนี้ โอ้เพชรโอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอดนี่แหละเพชรได้เพชร ได้มา14เม็ดสวยงามครับผมเฮ้ย โอ้โห จะตกบ่อยไอ้หนาฝนนะนี่แน่เฮ้ยอะไร โอ้เดี๋ยวพี่ เป็นใครอ่ะผมขอพี่หน่อย นี่ไงได้แล้วเนี่ยชุดเกราะเพชรฮ่าสุดยอดมีหัวใส่แล้วหน้าตาดีไม่อะ <laughs> พอดีผมหล่อเลยนะหน้าตาเขียวหล่อแล้วโอเคฮึบ Ender Chest เหรอเอาทำไมอ่ะ โอ้ Boot of Flame รองเท้าไฟ ทีนี้ถ้าเราใส่หมาไฟไปนะ ไม่โดนมั้งฮึบเอ้ยเอ้ย นั่นไงนั่นไงไม่นะไม่นะบ๊อบบี้ นี่แน่ โอเคกันไฟรองเท้ามันไร้ประโยชน์จริงๆเลยอุตส่าห์รักษาบ๊อบบี้ไว้ เหี้ยจริงผมเปิดแต่ว่าสุ่มเจอเนี่ยฮะ Ender Pearl ไว้หนีก็ได้โอเคได้อยู่ เอ๊บอะไรอ่ะ ดาบ lucky ดาบเป็นความโชคดีว้าวพลังของผมการหมุนติ้วหมุนติ้วสินะ ฮึบโอเคโอ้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  โอ้โอเคโอ้ มา มากำลังหนักโชคดีมาแล้วจ้าไหนขอหน่อย แมวเอ้ยหนึ่งกล่องเป็นพวกโชคดีไป10โอ้ยไม่นะหมา เฮ้ย หมาฉันตีซะดี ว้าย ไอตัวนั้นมันมีชีวิตรอดยังไงฮะไอ้นั่นเฮีย ไหนวะมันอยู่ไหนอะเฮ้ย ตกใจ โอเค โอเคเมื่อกี้ตกเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้ มันมีชีวิตอยู่เหรอไอตัวใหญ่ๆน่ะ มันมีด้วยเหรอ น่ากลัวต่อไปมา เอ้ยสุ่ม โอ้จุ๊บ โอ้โอยาอะไรไม่รู้โอยากระโดดยานี่แต่มันก็โอ้ยขอแบบโดนตุยแบบเบิ่มๆได้ไหม มีแต่แล้วไม่รู้อะไรอย่าง โชคดียาอีกแล้ว ไม่อยากได้ยาเลยอยากจะสู้หมูเด้งได้อะ โอ้โหมันยาโชคดีลองปลาสิเองใช่ไหม โชคดีปลาเลย ว้าวหมาทองอันนี้ก็โชคดี ว้าว อะไรพี่ มาพี่แบบพี่ อะไรพ่อช่วยจัดการเลยพ่อจัดการเลยพ่อจัดการเลยจัดการเลยเฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ชิตตายแล้ว ตายแน่ โอเครออยู่ โอ้ยฮ่าฮ่าเป็นไงหมาฉัน ปั๊บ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 แม่งเอ้ยไปตาสิวะ ละ เอ้ย ฮึบโอ้มันตีซ้อน ฮึบ เฮ้ยโถ่เฮ้ยจะสู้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 เฮ้ย อ่าฮะ โอ้สู้ไม่ได้เลย Master of the Spiral ใหญ่ฉันต้องฆ่าแกให้ได้นี่อุ้ยมา เข้ามาเข้ามาเข้ามาเอ้ยไงให้เอาของไปฉันซะดีๆพวก โอเคว้าวชุดเกราะสุดโหดมันคืออะไรกัน ชุดเกราะ Spiral ชุดเกราะหมุนติ้วติ้ว โอ้ย ตกใจหมดเลยมันยังไม่ตายไอ้เนี่ยเฮ้ย โอ้ยอะไรนี้เราก็รอดชีวิตได้เอฟเฟกต์ต้องมาเคลียร์รอบเลยฮะ เอฟเฟกต์มัน คีมบ่อยไปไหมอ่ะ ฮึบ ฮึบ วับฮึบวับโอเคสวยงาม โอ้ยหมารอดอยู่โอเคตอนนี้ของอะไรไม่รู้เต็มตัวเต็มตูดมันนะ เฮ้ยไม่มีอะไรดีนอกจากพวกนี้เหรอโอ้โหโอเค ขอบคุณนะ อีก27กล่องจะสู้ได้ไหมหมูเด้งเนี่ยฮะเฮ้ย หมูเด้งหมูเด้งเด้งหมูตอนนี้ลองดูยาโชคดีโชคร้ายกินดีกว่า โอ้โหสุดยอดที่สุดในโลก อันนี้แหละเป็นขนมบ้านขนมขิงเหรอบ้านขนมขิงไอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มานี่นี่โอเคเป็นบ้านขนมขิง มีอะไรข้างในบ้างฮะดิ มีบ้านขนมขิงมีขนมขิงให้กินแต่เขามากมันไม่ต้องการเลยฮึบฮันนู โอ้มันก็ไม่ค่อยโกงเท่าไหร่แต่เฮ้ยซูมกาชาว่ะ let's go อะไรอะ shooting star ว้าว ว้าวอันนี้ดีเอาไว้สุ่มทำให้เราเปอร์เซ็นต์ได้ นี่เลย100%จุ๊บมั่วจุ๊บมั่วฮึบ ว้าวธนูเอ้ยเยเคทีนี้หมูเด้งแขไม่รอดแน่บอกเลยว่าเป็นธนูที่สุดโหดที่สุดที่เคยเจอมาหรือเปล่าไม่รู้ อมแมว แมวดีกว่าแมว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  โอเคเฮ้ยนี่มัน emerald โอเคขอหน่อยครับนะครับจะไปทำ สิ่งนี้เรียกว่าความโชคดีโอ้ย โอ้ยเจ็บจังเลยใช่ไหมหนึ่งก้อนฮึบ โอเคผมคิดว่าน่าทำเซตชุดเกราะเพชรได้หนึ่งอันนะ มาโอเคขอก่อนนี้ขอก่อนไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวโดนหมูเด้งตบตาย โอ้โหสิงสารสัตว์เต็มเลย <laughs> จะบ้าโอเค อ่ากางเกงแล้วก็รองเท้าปุ๊บ สุดยอดนี้เกาะเกือบเต็มมาอีกหนึ่ง รอก่อนนะหมูเด้งฉันมาหาแล้วเอ้ยนี่มันคาถา ว้าวสุดยอดเอ้ยมันเครื่องปลาลองปลาดิเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อโชคดีไป10%เฮ้ยกางเกงโอ้โหสวยงามนี่แน่ ขอปลาหน่อย ไม่โหดเลย อึ๊บโอ้ว้าว อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ เออ โอ้ มาทำอะไรอ่ะ <laughs> มาทำอะไรเออจะ วิ่ โอ้ยชุดที่สถาเอ้ยสุดยอด 100% ทีนี้ยังไงต่อเพิ่ม 100% วางทุบเลยว่าอะไรอ่ะเป็นหมาของ Skylaxy ที่โชคดี อย่างนั้นเหรอพวกนั้นก็มีชื่อไม่เหรอ โอ้ยนี่สุดโหดนี่ต้องจัดการด้วยวิธีการปาคาถาอะไร จึ๊บอึ๊บ ฮึบลองธนูดิธนูโชคดีฮึบโอ้ยฮึบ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 โอ้จะบจะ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 โอ้ โอ้สวยงามเดี๋ยวที่ตอบขอบ้าง ตอบกางเกงอ่ะไม่น่าดีเท่าไหร่ มาไกลหมดแล้วหมูเด้งฉันได้จับนายแล้ว <laughs> ต้องส่งหมูเด้งกลับสวนสัตว์นะไม่งั้นเราจะแบบว่าพาเขาไปส่งไม่ได้จึ๊บโอ้ย โอเคบอกไป ไม่รู้ว่าหมูเด้งจะสู้ได้ไหมแต่ว่ามันจะสู้ได้แหละโอ้สไปรัลสโนแมนน้ำยาปลาต้องน้ำยาปลาใช่ไหม โอ้โหโอเคเปิดให้หมดเฮ้ยตกใจ โอเคนี้เป็นเหมือนเดิมโอ้โหโอ้สมุดกับจอนเขาไล่ไม่เอา อันนี้อะไรเนี่ย อะไรอ่ะโอ้ยที่ขุดไม่เอา ดอกไม้ส่งสุดท้ายอะ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าถ้าเรา ทำบวกไปเรื่อยอย่างเงี้ย18 36 54 94อ่ะ101ฮึบ 100% สุดท้ายได้โปรด ดีๆได้โปรดนึบ ยาอะไรอ่ะ มันคือยาโอ้โหโยนแม่งเลยมันใส่เหมือนหัวไปซ่าไอ้นี่มันตูดเอ้ย จะสู้ได้เนี่ยโอเค ด้วยพลังการที่เราจัดการทุกอย่างเราต้องจัดการหมูเด้งให้จงได้ส่งกลับสวนสัตว์ อะไรหมูเด้งไงฉันมาหานายแล้วหมูเด้ง อยู่ไหนหมูเด้งไหน นี่เขาเรียกว่าหมูเด้งแต่ตัวจริงเป็นฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัส มัส ไหนวะหมูเด้ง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 มาดิหมูเด้งคิดว่าเก่งมากเหรออย่ามาจับนะขอจับหน่อยทำไมหมูเด้งอย่ามาจับนะขอจับหน่อยขอจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย ขอจับหน่อย เฮ้ย เอ้ยเอาละตีพ่อตีมันฮ่าฮิ วันมาของฉันยังนายเฮ้เอานายมือยังมาทำอะไรทำอะไรฮะเดี๋ยวแดกแม่งเลยเฮ้ยแดกแม่งอะไรอะเฮ้ยอุ้ยหมูเด้งสุดโหดเลยอะเฮ้ยหมูเด้งซาเวจนะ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  ลองฉันเนี่ยลองฉันจะกันนะเว้ยนี่นี่นี่โอ้ยเป็นไงหมูเด้งฮ่าบอกเลยอะสู้ไม่ได้การสูบเมื่อกี้บอกอันนี้ <laughs> โอ้ยหวังว่ามันคงไม่เป็นล้านนะ <laughs> อย่าว่างั้นเออมันจะมีจริงได้ยัง ไงวะไอ้บ้าเอ้ยไม่ยุ่งเอ้าเฮ้ยตัวอย่างเยอะเฮ้ยเชี่ย เอาไงดีวะตะกี้ว่า ขอบคุณมากฝนนี่ช่วยให้เราสงบสุขได้จริงๆจะบ้าเอ้ยจะสู้ไงเนี่ยหมูเด้งโคตรเยอะเลยผ่อนนมอะไรเฮ้ย เอ้าคุณเป็นใครเนี่ยฉันก็แค่รู้ว่าแกผ่านทางมาเอาล่ะฉันอยากจะกินหมูจังเลยจะกินหมูเอาไปไหมเอาไม่โอ้ไม่มีนี่ว่ะ ฉันมีดาบพี่ดูนะดาบเหรอว้าวเดี๋ยวนะดาบปราบหมูเด้งเหรอเอ้ยน่าสนใจ เล่มถารุ่นดิ้ง100อ่ะโอ้โหเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมเอาเลยหมู128ใช่ไหมโอเคขอสักนี่หน่อย64อ่ะโอเคแค่2ตัวแล้วพออ่ะ ขอตีหน่อยโอ้ยหน่อยเอ้ยนี่หน่อยนึงโอเค นี่แน่พอไหมโอเคพอ ทีนี้ ฉัน ได้ดาบปราบหมูเด้งเลยใช่ไหมใช่ ดาบนี่สามารถปัดเรื่องทุกอย่างเอาละ นี่แน่ ดาบปราบหมูเด้งชื่อมันก็โอ้โหมาหมูดงหมูเด้งหมูดงหมูเด้งอะไรมาจะส่งนายกลับสวนสัตว์เองหมูเด้งนายไม่ควรเข้ามาเกม minecraft นี่เพราะที่มันมีแต่คนเหลี่ยมคนก็เหลี่ยมเช่นกันเอาละมาเลยหมูเด้งชื่อนายอย่ามาจับนะจับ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 นี่จับมาจับมานี่ อย่ามาจับนะอย่าเข้ามานะโหเต็มเลยโอ้ เอาละหมูเด้งนายตัวสุดท้ายนะจะจัดการนายเองนี่ ทำไมการสุ่มในคีย์บ็อกกันเจอนี่แล้วมีดาบปราหมูเด้งเลยนะ ขอบคุณมากนายมากที่อยู่ฉันนะเจ้าหมาน้อยเจ้าแมวน้อยทั้งหลาย เฮ้ย แล้วก็ส่งมากลับสวัสดีทีเฮ้ยยังไม่เจอเลยโอ้ยน่ากลัวเฮ้ย